สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวปียา จะพาเพื่อนๆมา เพาะถั่วงอกกันนะคะ วันนี้ที่เราเตรียมไว้ ก็จะเป็นเมล็ดถั่วเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ แช่น้ำไว้คืนนึง แช่น้ำอุ่นไว้คืนนึงนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะตะกร้า ที่เราจะใช้ เราไปหาซื้อจากร้านขายของคนจีนเนาะ ที่ อยู่ในหมู่บ้านที่เราอยู่นี่แหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะ เอาทิชชู่นะคะ เอาทิชชู่มาลอง ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างตะกร้าก่อน ให้สะอาดเปียกๆหน่อย หลังจากนั้นเราจะเอาทิชชู่นะคะ วางลง แล้วก็จะพรมน้ำให้เปียกนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เราพรมน้ำให้เปียกแล้วก็จัดขอบๆมันนะคะ อันนี้ชั้นแรกนะคะ แล้วเราก็มาเตรียม อันนี้ถั่วที่เพาะไว้ ที่แช่ไว้1คืน แช่กับน้ำอุ่นนะคะ เราก็จะเอาลงไปเลย เพื่อนเห็นชัดไหมนี่ค่ะ เราก็เกลี่ยเกลี่ยให้มัน สม่ำเสมอกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ชั้นแรก แล้วก็ปิดด้วยทิชชู่นะคะ แล้วก็พรมน้ำเหมือนเดิมค่ะ ให้ทิชชู่เปียก เพื่อที่เราจะได้ปลูกชั้นต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ โรยลงไปอีกนะคะ อันนี้เป็นชั้นที่2ไม่รู้ว่าจะได้กี่ชั้น ก็กลับเอา กะให้มันได้สัก3ชั้นก็พอ บางทีเราก็ปลูกถึง4ชั้นเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ปิดด้วยทิชชู่อีก ทำง่ายมากเลยนะเพื่อนๆ ก็พรมน้ำให้เปียก แล้วก็อันนี้เป็นชั้นสุดท้าย เป็นชั้นที่3อันนี้ชั้นที่3เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะปิดด้วย ทิชชู่ เดี๋ยวเราจะลองด้วย ถ้วยอันใหญ่ใบใหญ่อันนี้นะคะ น้ำมันจะได้ไม่เลอะตรงที่เราวาง เอาผ้าคุณหนูนะคะ ชุบน้ำให้หมาดๆนะคะ แล้วก็ ปิดทับอีกชั้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆ นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปตั้งไว้ในมุมมืด เราจะคลุมด้วยผ้าดำนะคะ อีกสัก2ชั้นนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เรามาตั้งไว้ในมุมมืดแล้วนะคะ เราก็จะเอาถ้วยนะคะ ถ้วย คลุม ทับอีกชั้นหนึ่งนะคะ ทับไว้แบบนี้ แล้วก็เราก็จะใช้ ผ้านะคะ ผ้าขนหนู คลุม ชั้นที่หนึ่ง อันนี้เป็นรูปแบบที่เราทำนะเพื่อนๆ ประมาณ 3 วันน่ะ เราได้กินแล้วค่ะ คลุมไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ ผ้าดำอีกชั้น คลุมไว้แบบนี้ ในที่ที่มีแสงน้อยนะคะ เราก็จะเก็บไว้แบบนี้ แล้วรดน้ำทุกวันวันละครั้งนะคะ รดน้ำทุกวันวันละครั้ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาถึงเวลา ที่เราจะต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตถั่วงอกที่เราเพาะไว้แล้วนะคะ อายุถั่วงอก อยู่ที่ 3 วันค่ะ ต้นถั่วยาวเร็ว ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะเพื่อนๆ ดูสวยงาม ดูดีค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทำความสะอาดเก็บถั่วงอกกันเลยนะคะ อันนี้เป็นชั้นแรกสุดที่เราเพาะ แต่เราก็จะ เก็บเป็นชั้น สุดท้าย ของผลผลิต ก็คือเราเพาะทั้งหมด 3 ชั้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ต้นอ่อนออกมาก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ